안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ CHIQUITA นะครับกับการเป็นแรปเปอร์นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่า CHIQUITA นั้นเขาฝึกแรปมาตั้งแต่ไหนแต่ไร และก็มีโอกาสได้แรปหลายครั้ง มีทั้งเพลงที่มีท่อนแรปของ CHIQUITA แต่ว่าไม่ได้ถูกใช้จริง ก็มีปล่อยออกมาให้ได้ฟังเหมือนกัน รวมไปถึงเพลงที่ CHIQUITA เนี่ยได้เข้ามาเป็นแรปเปอร์นะครับ ได้มาแรปก็ปล่อยออกมาแล้วหลายเพลงเลย ค่อยๆ พัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆ แรปน่ารัก แรปสดใส แต่ว่าใน We Go Up นี่แหละ CHIQUITA นะครับของเราเนี่ยได้รับบทแรปแบบดุเดือดเลย เพราะว่าเพลงนี้มันเดือดมากๆ แต่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆ เห็นเบื้องหลังแล้วก็คือเอ็นดู CHIQUITA มากเลย น้องค่อนข้างกดดัน แต่ว่าก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดี นี่แหละคือการพัฒนาตัวเองถึงแม้จะกดดัน แต่ว่าก็สามารถก้าวข้ามมาได้ ที่สำคัญเลย น้องอายุยังน้อย ยังคงทำได้ดี และที่สำคัญไปมากกว่านั้น CHIQUITA พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอายุไม่ใช่ข้อผิดพลาด ไม่ใช่อุปสรรค หรือว่าไม่ใช่สิ่งที่ CHIQUITA จะเอามาอ้างเลยว่าทำไม่ได้ เพราะว่ายังเด็กอยู่ CHIQUITA ทำได้แม้จะอายุแค่นี้ เหมือนเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็น แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยยก CHIQUITA เป็นไอดอลนะครับ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่าถึงแม้เราจะเด็กแต่เราก็สามารถทำอะไรได้ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ ไม่ใช่เครื่องมือหรือว่าข้อที่จะเอามาวัดคน หรือเอามาเป็นข้อตัดสินอะไรได้เลย CHIQUITA เนี่ยค่อนข้างจะกดดัน เพราะว่าก่อนหน้านั้น AHYEON เนี่ยเขาได้อัดเสียงไป แล้วก็ได้แรปให้ดูไปแล้วว่าโอ้โห ของจริงมันเป็นยังไง CHIQUITA ก็เลยกดดันนิดนึง แถม CHIQUITA เนี่ยยังแอบบ่นหน่อยๆด้วยนะคะว่า AHYEON เนี่ยเป็นคนที่เสียงทรงพลังมากเลยพอต้องมาอัดเสียงต่อเนี่ยก็รู้สึกว่าเราจะทำได้ดีไหม เพราะว่าพี่เขาทำไว้ได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการแรปเนี่ย AHYEON ดุสุดๆนะครับ CHIQUITA บอกว่าแค่ออกเสียงอาเหมือนกัน CHIQUITA ทำแบบหนึ่ง AHYEON ทำอีกแบบหนึ่งแต่ R ของ AHYEON เนี่ยมันเป็น R ที่แข็งแรงแล้วก็ทรงพลังมากๆ มันไม่เหมือนกันเลย จะทำยังไงให้แรปของ CHIQUITA ที่ต่อจาก AHYEON นั้นดุเดือดพอๆกันได้ น้องกดดันนะครับ แต่ว่าพี่ๆทีมโปรดิวเซอร์เนี่ยให้กำลังใจน้องดีมาก บอกว่าเราทำได้ต้องลองดูสิ ไปปล่อยพลัง monster กันเลย CHIQUITA ก็เข้าห้องอัดไปนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จากในตอนแรกก็พัฒนาพัฒนาพัฒนาจนเหล่าโปรดิวเซอร์เนี่ยบอกว่าใส่ความเป็น monster เข้าไปให้เต็มที่เลย เอาให้แน่น เอาให้ชัด เอาให้ดุ และ CHIQUITA ก็ทำออกมาได้นะครับทุกคนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้ฟังท่อนแรปของ CHIQUITA ที่ต่อกับ AHYEON ได้อย่างโปร มีความลื่น มีความ smooth แล้วก็ดุดันไม่ต่างกันเลย เป็นความดุคนละสไตล์กันก็เหมือน BABYMONSTER ที่มี 7 คนก็คนละสไตล์กันไปเลย แต่พอรวมกันแล้วเนี่ยลงตัวกลมกล่อมมาก ใครนะครับที่ชอบแรปของ AHYEON และต่อด้วย CHIQUITA คอมเมนต์มากันได้เลย เห็นเบื้องหลังแล้วเนี่ยน้องกดดันมาก ดังนั้นให้กำลังใจ CHIQUITA กันเยอะๆนะทุกคน ตอนนี้น้องเป็นแรปเปอร์แบบเต็มตัวเต็มรูปแบบแล้ว หลังจากนี้ไปเราก็จะได้เห็น CHIQUITA เนี่ยแรปที่มากขึ้น และก็ น่าจะมีเอกลักษณ์และสไตล์ของ CHIQUITA ที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ ยังไงส่งกำลังใจให้กับลิวแคนนี่คนนี้กันเยอะๆ ไปดูเบื้องหลังกันได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่า CHIQUITA กดดันขนาดไหนก็ไปส่องๆกันได้ที่ Recording Behind the Scene ของ BABYMONSTER กัน แล้วก็ให้กำลังใจ CHIQUITA กันเยอะๆ ไปฟัง We Go Up กันให้ฉ่ำเลยนะทุกคน